ภาคเหนือวันนี้เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ทางด้านของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาประจำจังหวัดเชียงใหม่รุ่นที่สองครับ ดรอนุกูลศรีสมบัติผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตสามเปิดการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่รุ่นที่สองครับเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้มีความรู้ความเข้าใจหลักการและวิธีการของโครงการจิตอาสาพระราชทานพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้สามารถฝึกอบรมลูกเสือและตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาได้รวมทั้งส่งเสริมให้ลูกเสือน้อมนำหลักการและวิธีการของโครงการจิตอาสาพระราชทานไปจัดกิจกรรมจิตอาสาในสถานศึกษาและชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้กำกับลูกเสือค่ะ จากสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตที่หนึ่งถึงเขตที่หกนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย รวมทั้งสิ้น สามสิบแปด คนค่ะ